เลยมันดึงอยู่แล้วรถเราไม่ใช่ออโต้ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย
ใส่อะไรตรงไหนบอกด้วยเนี่ย ลอยไปเริ่มเลยดุก ป่าสวยครับเจอห้วยน้ำเล็กๆแล้วครับ
ซ้ายสีแดงซ้ายนิดนึงอ่ะไปเลยไปเลย เอา ตรงๆเลยตรงๆตรงเลย
นี่ก็มาตามรอยรถ X นะครับ รถ X มาเล่นไว้มันมากเลยตรงนี้แต่ว่า เรามากันนี่แห้ง
พี่
แดงเป็นลายไง
ผมกะจะแทงขึ้นมานี่ทีแรกกะว่าจะแทงขึ้นมานี่เลย
ไม่ได้ต้อง
แทงกะว่าจะแทงคอมขึ้นมานี่แต่มันไม่ขึ้น
เป็นที่รถหรือเป็นที่คนครับ
เป็นที่คนครับไม่ได้เป็นรถครับกะว่าจะแทงขึ้นมานี่เป็นที่คนครับไม่เป็นที่รถครับ
ขี้ช้างเต็มเลย
สดใหม่หรือเปล่าครับ
ขี้ไม่ใหม่ครับประมาณน่าจะเป็นอาทิตย์แล้วแหละ รอยมันเดินตรงป่าล่างซ้ายมือเนี่ยไอ้ขวามือเนี่ยลาบเลยครับ นี่มองกินมันเลยขวามือเนี่ยครับ ชักเริ่มเจอขี้ใหม่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ
เดี๋ยวช่างโจ๊กขับไปสักพักจะเจอกำลังขี้อยู่
อันนั้นใหม่จัด ตามมาใกล้ๆกันหน่อยเลี้ยวเสียว เจอสะพานอีกแล้วไม่มีทางเบี่ยงด้วย
ไม่ถ้ามันวิ่งมาจังโจ๊กล้อขวาจะติดเนี่ยมันอันตรายมากอันตรายมากไป แล้วผมไม่มั่นใจว่าไอ้ต้นนี้มันจะแข็งแรงพอ
ไอ้เนี้ยแข็ง
ไอ้เนี้ยแข็ง
ไอ้ต้น
ฝั่งนู้น
ไอ้ต้นใหญ่สองต้นเนี่ยแข็งชัวร์แหละแต่ว่า
แต่ล้อ
ไอ้เนี่ยมันฟางไป
ต้นไม้หรอกล้อคุณจะตกไปที่ว่างนี่
มันจิกขอบอยู่มันจิกขอบในอยู่มันจะไหลปิ้นได้
ถ้าอยู่ตรงนี้ได้ครับนี่มันอยู่นี่
ช่องไฟไม่พอ
ไอ้ล้อเนี้ยจะอยู่บนนี้ไม่ได้อยู่ในราง
ไม่อยู่ต้องอยู่
ไม่ใช่ถ้ามีถ้าตกมายุ่ง
อยู่บนท่อนพุ่ง
เอาไงลงคลอง
ลงตรงนู้นแล้วขึ้นตรงนี้ เอา
แล้วถางก่อนไหม
ตามนั้น
ถอยให้ตรงก่อนถอยตั้งลำให้ตรงก่อน
ไปเดี๋ยว หยุดแทงหน่อยแทงหน่อยกระแทกกระแทกตรงขึ้นมาเลยอัด
พอไม่พอ พุด ถอยก่อนถอยยาวถอยยาวถอยยาว ใครว่าง่ายวะ
ใครว่าบ้าน
นัดเจมอยู่ไหนเนี่ย
มีเซเว่นด้วย
ขับมาชนดูก่อนว่าเยอะไหม แล้วเดี๋ยวค่อยถอยอีกที
ครับเลยหัวก็ชนแล้วมั้ง
เดี๋ยวดิ <laughs> ขอดูก่อน
เสยเลย
ได้
พ้น
พ้น ถอยเทค
ถอยหลังก่อนถอยหลังก่อน
ถ้ามันขึ้นได้ก็ไม่ได้หยุด ไม่ได้
พอ
หยุดไว้หยุดไว้หยุดไว้
หยุดไว้หยุดไว้ เดี๋ยว
นี่แหละ
แจ๋วมากแจ๋วมาก
ตื่นเต้นนะ
อันเนี้ยเอียงน้อยของผมมาตั้งอย่างนี้เลย
จะลง TikTok กระทะนี้ใช่ไหม น่าจะดึงเชือกไว้เลยเนี่ย
พอ รอวินก่อนรอวิน
ตาม
เบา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  พอ
โอ้ขึ้นง่าย
ไปเลยครับไปเลย
เอาแล้วคันนี้แหละทีมงานช่างภาพเตรียมตัวนะครับไฮไลท์มาแล้ว
โอ้ยมันจะรอดได้ไงดู ข้างหน้ายื่นอย่างนั้น
ไปกันที่ไปก่อนพี่ปุ๋ยเดินหน้าไปเลย
เดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลังขุดไปเรื่อยๆอ่ะ
ล้อไม่ต้อง อีก
เดินหน้าไปเลยครับเอวพี่แดงน่าจะชน
พี่แดงอย่าเพิ่งเทคขับมาชนดูก่อน
หักซ้ายยาว
หน้ายาวกว่าเยอะ
ต้องกระแทกเสยอยู่แล้วแหละ
ลองขับมาชนวัดดูก่อน
หักซ้ายอีกตรง
เยอะไหม
เนี่ยคันนี้ไม่ได้คันนี้
ไม่รอดไม่รอดพี่ ขุดออกเยอะเลยอ่ะ
ไปนู่นเลยไปนู่นเลย
ไปนู่นดีกว่า
รถเตี้ย
มันขึ้นไม่ได้เราขุดอีกเยอะเลย
ไม่ได้มันติดเยอะ
ติดเยอะเลย ล้อก็เป็นร่องไปแล้วอ่ะ
ติดเยอะ แดงติดตรงนี้
นู้นนะผมแนะนำให้พี่แดงนะก็หิน
ล้อมันลงไปมันก็ต้อง
คือรถเตี้ยต้องขึ้นตรงนู้นแหละ
อ้าวพร้อมครับอ้าวพี่แดงส่ง
ขึ้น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  พอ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 
เบรกเบรกพอเลยพอเลย
เฮ้ย
สวยงามมากสวยที่สุด
เอ้ยเดี๋ยวเดินเครื่องตามด้วยพี่
เดินเครื่องด้วย
หน้ามันกดอยู่ล้อไม่ฟรี เอ้ยอย่าเพิ่งเดี๋ยวเดินก่อนโยนพอ พี่แดงวินมันกดอยู่พี่ต้องเดินล้อช่วยด้วย
ไม่ใช่ไม่ได้ไม่คือต้องเร่งเครื่องด้วย
ต้องเดินเครื่องด้วย เดินเครื่องด้วย
วิ่งไปวิ่งไป เดิน
เดินเครื่องตามวิน
เอาวิ่งไปวิ่งไป เดินเครื่องด้วย
บ
วิ่งไปวิ่งไปเดินเครื่อง เบิ้ลเบิ้ล
เอาไงดีวะ
อ่ะวินแล้วก็เดินเครื่อง
เบา
วินยังไม่เติม
แล้ววิ่งมาลั่นแล้วเล่นเครื่องเลย
เอาเครื่องเบิ้ล
ค่อยๆดึงวินช่วยค่อยๆดึงวินช่วย ไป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 เดินวินด้วยเดินวินด้วย
ล้อหน้าไม่
ขึ้นมาเยอะแล้วขึ้นมาเยอะแล้ว
ขึ้นมาเยอะแล้วมันต้องใช้วินมันต้องใช้วินดึงขึ้น
แล้วก็ทำเหมือนเดิม
หลายรอบระวังแบตหมดนะอย่าให้เครื่องดับ เดินวินช่วยล้อเดินตามเดินวินช่วยล้อเดินตาม ไปแล้วไปแล้วโอเค
เบา เสาโครงรถหมดแล้ว
ไปดึงวินไป
เอาไปขึ้นแล้วไปเลย
ค่อยๆไปได้แล้วได้แล้วพ้นแล้วพ้นแล้ว เดินธรรมดาได้แล้ว ไม่ต้องเร่งเยอะไม่ต้องเร่งเยอะใช้เอา
ดึงวินอีกดึงวิน
วินหย่อนแล้ว
ดึงยัง
เดี๋ยวไปเรื่อยๆตึงก็รู้เองไงเดี๋ยวมันดึง จอมปลวกจอมปลวกจอมปลวก
แล้ว
จอมปลวกออกหักขวาหน่อย หนึ่งเบรกมือคาไว้
มือจะพุ่งไปแล้ว
ดึงเบรกมือคาไว้ลืมปลด
เดี๋ยวพี่หักขวาหน่อยตรงนี้มีจอมปลวก
ถอยหลังตั้งหลักไป
ถอยอีกที
ถอยทิ้งถอยทิ้ง
โอ้ยได้สบายเอาตรงเลยตรงเลยไม่ต้องตั้งแล้ว
เลยถอยหลังหน่อย
ถอยหลังแล้วอัดเลยพี่
ถอยหลังแล้วอัดเลยไม่ติด
ไม่ติดแล้วไม่ติดแล้วอัดได้เลย
ไปเลย
ส่งเลยพี่ส่งเลยครับ
รวดเดียวจบเลยรวดเดียวจบเลย
อันนี้ไม่ต้องเวียนไป
โอ้ยล้อบิดไปล้อหนึ่งแล้วหักอีกแล้วที่เดิมเลยพี่ หักเลยขันชักหักไปข้างแล้ว
พอดึงวิ่งก่อนวิ่งก่อน
ไม่มา
วินด้วยพี่วินด้วย
วินนำก่อนด้วย พอก่อนพอก่อนพอก่อน เดินเครื่องอย่าเพิ่งวินเดินเครื่องให้มาทันวินก่อน
วินเลยไปพี่
เอ้ย
เรื่อยๆเรื่อยๆอย่างนั้นแหละเรื่อย
ให้มันตามมาด้วยกันน่ะอย่าให้อะไรมันนำ
วินเขาแรงไปได้อยู่
เขาด้วยเขาด้วย
เอาคาดไปเลย
มันกระโดดแปลกๆนะ
วิ่งไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวให้วิ่งก่อนวิ่งก่อน ถ้าลิข้าง
ขวาคาดส่วน
อันนี้วินอย่างเดียวได้แล้ว วินเรื่อยๆได้แล้ว
วิ่งไปเรื่อยๆนะ วิ่งไปเรื่อยๆวิ่งไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆครับ เรื่อยๆนิ่งๆไปเรื่อย
เพราะ วิ่งก่อนวิ่งก่อน
ตามไปเลยพี่ตามไปเลย
เอาวิ่งให้แล้ว วิ่งได้วิ่งได้ เอาขวาไปจับ เอาขวาไม่จับไปแล้ว
สายจับ
เข้าขวาเข้าขวา หลุดแค่ฟรีล็อกเปล่า <laughs> ไม่ใช่ พอเดี๋ยวเก็บสลิงก่อน
พร้อมครับพี่วีส่งเลยส่งได้เลยครับ
เปิดดิฟด้วย เอาให้เข้าด้วยนะ
ให้ครบเลยครับพี่ดิฟให้ครบทั้ง4ล้อเลย
ไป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 
บอกแล้วโอ้ย
โดนจอมปลวกมันไม่โดนนะ
ไม่โดนแต่ล้อต้นไม้ใหญ่
บอกแล้ว
มันต้องเฉียด
ก่อนขึ้นตรงนี้เมื่อกี้พี่วีผมลืมปลดเบรกมือ ผมถึงได้ขึ้นมาได้แค่ตรงนี้
มันเข้าข้างไฟเลี้ยวพี่พอดีเลยเดี๋ยวพี่ต้องมาตัดไฟเลี้ยวใหม่
โอ้โหช่างโจ๊กเมื่อกี้นะถ้าว่าผมปลดเบรกมือแต่ผมว่ามันน่าจะได้ว่าได้ดีกว่านี้
ก็มุมนี้ขึ้นมาถ้าปลดเบรกมือขึ้นได้ในจอมปลวกหายทั้งลูก
ไม่มีใครมีต้นไม้ขวางแล้วเพราะพี่วีจัดการ ตัวเลยส่งเต็มที่มาเลยพี่
เหยียบเหยียบเหยียบก่อน
ไป เอา
ล้อด้านขวาไม่หมุน
วิ่งเลยวิ่งเลย
วินเลยไม่วินเลยไม่ขึ้นแล้ว
วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลยไม่เอาวิ่งเลย
พอ
เดี๋ยวเขาคาดอีก
พี่เบรกหยุดไว้ท่านั้นก่อนเดี๋ยวดึงวินแป๊บนึงครับ
เอ้าแล้วเขาเอาอะไรมารัดนี่กะ มันดึงไม่ออกอะดิ
ตัด
ตัดเลย
เอาปากกัดพี่แดงปากกัด
สโลเครื่องดึงวินอย่างเดียวยังได้เลย
พี่ดุกเหยียบเบรกพี่ดุกเหยียบเบรกพี่ดุกเหยียบเบรกไว้เหยียบเบรกไว้ตรงตรงตรงอย่าบิดอย่าบิดอย่าบิดให้ตรงไว้พี่เดี๋ยวคว่ำตรงไปตรงไปตรงไปให้ท้ายชนเลยพี่ให้ท้ายชนเลย
กดเองหรือว่าไง กดเองไหม
โอเคพอ
โอเค
เอาเลย
เอา
เอาส่งไม้พี่ส่งไม้อัดเลยอัด
หนึ่ง เบิ้ลเครื่องน้อยนี่เกียร์ธรรมดาเกียร์โฟ
เล่นเบิ้ลเครื่องอัดมาเลยอัดให้ตรงนะพี่ให้ตรงเลยตรงมาเลยตรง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  เบรก
อย่าเบรกอย่าเบรกไว้
เบรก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 
อ้าวเวน เร่งเครื่องเร่งเครื่อง
เฮ้ยตรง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  อย่าบิดล้ออย่าบิดล้อบิดล้อแล้วคว่ำ
เอาตรงนี้เลยเอาตรงนี้เลย
เอาท่านี้เลย
รีโมทรีโมทรีโมท
เอาวินได้เลยตัดเครื่องแล้ววินเลยครับ
เฮ้ยกด พี่ดุกต้องกดเองนะ
โอ้พี่ไปเหยียบขา
เหยียบคาร์ดไม่ได้
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวก็ขึ้น
อ่ะ พี่ดุก
อ๋อพี่ดุกไปเหยียบขาจะสตาร์ทไง
ใช่ครับ
เหยียบขาสตาร์ทก็วิ่ง
ไม่ได้ต้องเหยียบเบรกคาไว้
พี่ดุกต้องมีสามตีนเหยียบทุกอย่าง
ใส่เกียร์ช่วยครับพี่ดุกครับ เร่งน้อยๆครับเร่งน้อยๆวิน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 ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆครับรอวินแป๊บหนึ่งรอวินแป๊บหนึ่ง รอวินแป๊บหนึ่ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นั่นแหละให้เขาค่อยๆเล่นมา
ค่อยๆมาอย่างเงี้ยนะครับ
มากดวินให้ดีกว่ามันจะได้มือเขาไม่ว่างมือต้องกดวินเขาไม่ถนัด
พี่ เกียร์กดดิ
เกียร์ลงมา
พี่ดุกเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
อยู่ข้างๆพี่ดุก เดี๋ยวพี่ดุกรอแป๊บ
เอาตรงนั้นเอาตรงนั้นตรงนั้นเรียบดิ เอาตรงนั้นแหละ
เอาพี่ลองกดดิมันดึงไหม
ทำดิไม่ทำมันวิ่งได้หรอ
พี่ดุกใส่เกียร์ตามเลยใส่เกียร์ตามไปตามไปครับตามไปตามไปตามไป
เว้นน่ะ
ตามไปครับตามไปไม่ต้องรีบครับพี่ไม่ต้องรีบครับตามไปตามไป ตามไปครับตามไป ตามไปครับตามไปครับ
มาให้ ทั้งโยมาก็เดินล้อมาเลย
ตามไปครับตามไปครับ
เดินล้อมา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 เลยเดินล้อมาให้พ้นเลย
ไปเลยไปอีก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 
มาเดินล้อมาให้พ้นเลย เดินล้อมาเลยเดินล้อมาเลยเดินมาเดินมา
ไปอีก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 เดินหน้าไปอีกเดินหน้าไปอีกโอเคพอ
เดินมาพ่อ
เดี๋ยวตอนเขาเหยียบคาร์ดแล้วพุ่งลงพลื้ดอะ
อ่า
ถ้าพลิกล้มตึงเลย
ล้มเลย
ถ้าเอียงแล้วล้มตึง
ขอถอยหลังอีกหน่อยได้ไหม เอาเห็นให้สูงหน่อย
เดี๋ยวผมขอขึ้นเบาๆ
วินแล้ววินจะไปทันไหม แป๊บนึง
เออ
หมดไอ้พึ่งแล้วปวดต่อย
เดี๋ยวผมขึ้นแล้วนะ
ฮะ เหรอไปเอาแอลกอฮอล์ฉีด เอาแอลกอฮอล์ที่รถฉีด
เดี๋ยวรอไปดู
ได้เลย
ท้ายแฝนพี่ปอท้ายแฝนท้ายแฝน
เลย ยังวิ่งอย่างเดียวเลยปอวิ่งเลย
พอแล้วครับเดี๋ยววิ่งเลย
รถกำลังพอแต่ท้ายพี่แฝนแล้ว
ท้ายมันค้ำ
ยอมครับยอม
ท้ายค้ำแล้วครับ
เดินรถเดินเบาเดินเบาเดินเบา ใส่เกียร์เลยเดิน
พี่เปิดกระจกหน่อยก็ได้ดิอย่างนั้นเนี่ยปิดกระจก
เปิดกระจกหน่อยครับ
ไปเลยครับไปเลยครับท้ายมันจะพูดหน่อย
เดิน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  เดินเว้นเดินเว้น หักขวานิดนึงพอ เดินเว้นเดินเว้น เดินเว้นเดิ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 น
เก็บดีแล้วเดินมาเลยเดินล้อตามมาเลย หักขวาหักขวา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 
ขวาพี่ปอขวา
ขวาขวาเอกขวาเอก เดี๋ยวเก็บวินก่อนเก็บวินก่อนเดี๋ยวเหยียบ เอาขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยขึ้นได้ขึ้นมาเลย
ไปเลย
ขึ้นมาเลยขึ้นได้ขึ้นมาเลย
เดินหน้าไปเลยครับ
ซ้ายเอ้ยขวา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 
ขวาขวาขวา
ขวาไปเลยครับขวาไปเลยครับ
ขวา
ไปเลย
ขวาไปเลยขวาไปเลย
โอ้ยปล่อยลมยางแบนมาก
เออ
เขาปล่อยลม
ใช้ลมอ่อนมากเลย อ่อนมากๆเลยเดี๋ยวปิ้นเลย ตรงเลยครับตรงเลยครับมาซ้ายๆไว้ครับ
รถเล็กไม่ขึ้น รถมันไม่มีกำลัง
อ้าว ตรงมาเลยครับตรงมาเลยครับ
มันไม่ไปรถไม่มีกำลัง
มาซ้ายเลยครับซ้ายมาเลย ไว้ทางนั้นเลยครับ
รถไม่มีกำลังเลยอ่ะ
โอ้ยนี่คันนี้โผล่ขึ้นมาแล้วครับมาดูไปดูกัน เราไปดูกัน เราไปดูกัน เราไปดูกันเราไปดูกัน ขึ้นมาแล้วนะครับตอนนี้ขึ้นมาครบแล้วนะครับ ขึ้นมาครบแล้วนะครับตอนนี้ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไปกระบวนการการซ่อมรถนะครับ เอาล้อหนุนล้อหลังหน่อยไหมเอาอะไรหนุนหน่อยไหม
นั่นแหละตรงไหนก็ได้ขึ้นได้หมดอ่ะ หนุนแล้วครับแต่ว่าแจ็คจะล้ม
ยักษ์เดี๋ยวเราโอ้ยเข้าไปที่ยังพอมันลอยแล้วมันไหล
ลองอีกก็ได้ครับลองอีกก็ได้ครับ
ลองอีกที
ลองอีกก็ได้ครับ
เรายกทียกทีต้องให้มันถอยสุดก่อน
โดนไหม
นิดหน่อยเขาไม่ได้เสื้อไปใส่ที่ไหนจักเลย
โดนไปทีตรงนี้น่าจะพึ่ง
แล้วก็โดน
ยกล้อออก
ตัดไผ่อ่ะ
เฮ้ยมันออกง่าย
ยกล้อออก
มีดเล่มนี้มาเหรอ
ไม่ใช่มีดนายก
เครื่องทุ่นแรงเยอะ
มีด
เอาลงหน่อยเอาลงนิดนึงให้
มีดเดี๋ยวหาย
มีดนายก
เก็บมีดมาดิ
อยู่ไหน
ไม่หายอยู่แค่ยกกับขวดเหล้า
ใส่ล้อกันล่างดิพี่เจี๊ยบ
ก็ต้องหายเหล้า
ใส่ล้อกันล่างหน่อยอันตราย โอเค
เดี๋ยวผมเอาลงนิดนึงนะ
ไม่ต้องมึงพอ
หลง เชื่อผม โดนมาแล้ว
อันนี้มันให้กูอยู่ในรถนะ
พี่ไก่หักพวงมาลัยทางซ้ายสุด
อันนึง
ช่างแดงอะไรจะซ่อมรถนะครับ ตีถอดเลยครับไม่ถอดเลยเหรอ
ไม่ถอดสดเลย
โอ้ย โอ้ย
โดนชกแตก
โอ้ย
ขึ้นเว้ย
โอ้ย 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 แรงดีนะครับคนนี้ก็ฟิตนะครับ ปกติเขาปั่นจักรยานวันละ40 กิโลนะครับ
เดี๋ยวเราก็จะเอานี้น่าจะดามได้ แต่วัดดูก่อน
พี่เจี๊ยบ
ไปมั้งดิ
โอ้ยเดี๋ยว
เข้าไปเล่า
นะใกล้เคียงอีกนิดเดียวขออีกนิดเดียวแหละ
อีกนิดนึงให้คุณจบ ให้คุณจบ
ให้เป็นพระเอก ให้เป็นพระเอกดูดิ จับตูดหน่อยนี่ไหม
จับตูดได้หมดแรงแกจับเดี๋ยวหมดแรง
ไปหน้า
จับตูดเดี๋ยวหมดแรง
เจ็บพุงมั้งนะ
โอเค
มันคือความจริง
จบทีขอที
อุ้ยไปเยอะเว้ย ดีเลย
ใช้ได้เลย
เอาดีๆอย่าให้สายเบรกขาดอีกนะ
หน่อยอีกหน่อยพี่แดงไปเรื่อย
แล้ว
หน่อยหนึ่ง
พอแล้ว
ได้แล้วพอแล้ว
แค่นี้ก็จะมาซ้ำเติมนี่ ไปลง
เรียบร้อย
เฮ้ชัยโยถึงแล้วครับอันนี้ถึงจริงครับ เห็นหลังคาแล้ว ถึงแล้วเย้ ถึงที่สำเร็จทุกคันครับถึงโดยสวัสดิภาพ วิ่งทางน้ำมาก็ถึงพอดีเองจอกยังไม่ต้องขึ้นเลยเนี่ย ผมว่าผมมาในห้วยง่ายกว่าเมื่อกี้
อ้าวถ่ายไม่ทันไปซะแล้ว
ส้ม โอ้ยล้ม หรือว่าพ่อมาต้มหรือว่ามาใส่โลได้เป็นไรไปล่ะ ใส่กิโลได้นี่ ปุ๋ยมาปุ๋ย
มันช้าของมันเองมัน slow ไป
ไปดึง
เลยมันดึงอยู่แล้วรถเราไม่ใช่ auto ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย
แหมมีแอบเบรกด้วยนะ
ไปลงด้วยเกียร์นะฮะลงด้วยเกียร์
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ลงด้วยเกียร์อย่าใช้เบรกอย่าใช้เบรก
ลงร่องแล้ว หนึ่ง slow ไม่ต้องเบรก
ปล่อย slow ไปเลย
หนึ่ง slow ไม่ต้องเบรกไม่ต้องกลัว
เบรก
แอบเบรกอย่าแอบอย่าแอบเบรกอย่าแอบเบรก
เบรกไม่ได้พอเบรกแล้วเบรกกับน้ำมันทิ่ม
มีเครื่องด้วยมีเครื่องด้วยบีบแต่
ปล่อยมันลงไปเลยเร็วก็ช่างมัน
ห้ามเบรก
ก็ใช่พอมึงเบรกปั๊บเนี่ย
เบรกปั๊บ
หัวกระทิ่ม
หัวทิ่ม
เมื่อกี้เดียวมาล่ะ
ทีวีมาอีกมาอีกมาอีก
ลงเลยลงเลยครับท่านี้ลงเลยที่เกียร์หนึ่งห้ามเร่งห้ามเบรก
ล้อลงร่องแล้วเดี๋ยว
ปล่อย slow ไหลไปเลยครับ
ซ้ายหน่อยซ้ายซ้ายซ้าย
สวยงามมากสวยงามมาก
ดูดันไม่รอใคร
ล้อซ้ายนิดอ่ะ ขวานิดนึงพี่เถอะขวาหน่อยขวาหน่อยโอเคครับ โลแอลปล่อยลงมาเลยครับพี่ลงมาเลยครับ ขวานิดนึงพี่โอเคครับเข้าร่องแล้วมาได้เลย
ต้องเบรกก่อนลงไป
เกียร์หนึ่งนะครับเกียร์หนึ่งปล่อยไหลนะครับเกียร์หนึ่ง ขวานิดนึงขวานิดมาเลยพี่ปล่อยลงเลยครับ ปล่อยลงเลยฮะ มาเลยครับให้ตรงพี่ให้ตรงซ้ายนิดนึงเอามาเลยมาเลยมา มาเลยครับมาเลยครับ มาเลยครับนะเจมมาเลยครับมาเลยครับ
ใส่ลงนิดนึง